เป็นยังไงบ้างกับเรื่องความรู้สึก
ไวมากเอาจริงๆเหมือนเราเพิ่งมาดู EP 1ด้วยกันเองมั้งว่า3 เดือน
3 เดือนที่แล้ว
ใช่3 เดือนที่แล้วแป๊บเดียวก็มาถึง EP สุดท้ายแล้ว
แป๊บเดียวจริงๆ เราคิดว่าตอนดู EP 1คิดว่าโอ้ยนานยัง3 เดือนกว่าจะจบพอวันนี้มาถึงก็ มันมีหลากหลายความรู้สึกครับวันนี้
ใจหายครับ
ใจหายใจหายอะไรเรื่องอะไรก่อนเลย
ก็เรื่องที่มันจะจบแล้วนะฮะ ใช่ฮะคือด้วยความที่อย่างที่เราบอกเรารอกันมานานเนาะแล้วพอมันจะจบแล้วเราก็เลยแบบ เคว้งๆนิดนึง
ใช่เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบไม่ใช่แค่เรารอมีแฟนคลับรอด้วยว่าพอมัน โปรเจกต์นี้มันจะจบบริบูรณ์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรารอไม่มีอะไรให้เรารอต่อไป
ต้องถามก่อนเลยว่าเนี่ยจนเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว ได้ดังใจในสิ่งที่เป็น feedback กลับมา
ได้ดังใจ จริงๆไม่อยากใช้คำว่าได้ดังใจคือเราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยมันต้องอย่างเงี้ยคือเราคาดหวังตัวเองมากกว่าว่า ตอนนี้เราทำหน้าที่ตอนที่เราแสดงหรือเล่นซีรีส์เรื่องนี้เราทำให้เต็มที่แบบเต็มที่พอหรือยังแค่นี้มากกว่า ส่วนการคาดหวังว่ากระแสจะเป็นไงมันเป็นหน้าที่ของคนดูไม่ใช่หน้าที่เรา
พี่บุ๋มเหรอคะ
เหมือนกันนะผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบ คืออย่างที่เราบอกเราแค่ทำเต็มที่ที่สุดนักแสดงทุกคนทำเต็มที่มากใช่ครับผมก็ให้คนดูเป็นคนตัดสินอย่างที่เราบอก
งั้นในส่วนของน้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่เป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
ยอดโอก่อน
ใหม่
ไม่อยู่
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็เป็น ตัวละครที่มาเพิ่มเติมสีสันนะครับแล้วก็ดีใจเขาได้มาเติมเต็มเนื้อเรื่องให้มีอะไรมากขึ้น แล้วก็ โอเคครับ มีความสุขมาก ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ผลตอบรับดีแหละ
เหมือนไม่มั่นใจอ่ะดีแหละ
ยอดพี่
ดีดี
พี่โอเป็นไง
ก็ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ครับผมเพราะว่าก็ได้ร่วมงานกับแบบหลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยร่วมงานกันเนาะแล้วก็แบบทุกคนเต็มที่มากแล้วเราก็เห็นสิ่งที่เราทำออกมาแล้วมันพอใจอ่ะเราตั้งใจแล้วมันพอใจที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ อยู่ที่ทุกคนตัดสินนะครับว่ายังไง
เหมือนมาประกวด
ประกวดทุกอย่าง
ก็ รู้สึก ชอบเหมือนกันครับ ก็
ชอบอะไรชอบอะไร
ชอบซีรีส์เชือกป่านมาก EP หนึ่งก็ดูวนประมาณ10 กว่ารอบ
ชอบอยู่หรอ
เรื่องจริงไหม
เรื่องไม่จริงเลย เรื่องอะไรแหละครับเป็นอย่างนั้นเลย
อ่ะเร็ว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 
พี่เบน
อ๋อเบนเบนเบนด้วยเบนก่อนเบนก่อน
ครับผมก็สำหรับตัวละครของปรินซ์นะครับก็เป็นตัวที่เขียนขึ้นมาใหม่ แล้วก็ผู้บีปินก็เป็นที่เสริมมาจากตัว original นิยายก็ ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็หลาย ๆ คนเอ็นดูก็ขอบคุณมากๆครับ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ครับก็ ของริวก็รู้สึก happy มันเป็นอะไรกันนะฮะ ก็ happy ครับที่ได้แบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เนาะแล้วก็แบบอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆมาแบบระยะเวลานานมากถ้านับตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยเนี้ยแล้วแบบช่วงวันนี้มันก็คือแบบวัน ที่เราสำคัญที่เราแบบว่าต้องมาส่งเนี้ยไปพร้อมๆกันครับมันก็แบบ happy ครับมันมีแต่ความ happy ไปหมดทั้งหมดครับผม
ใครอยากเสริมไหมคะ
หมดแล้วเนาะ
ผมอยู่ด้วยกันมา4 ปีกว่า
ก็เป็นไงมันงอกงามแค่ไหนคะ
มันก็ถือว่างอกงามเพิ่มเติมขึ้นครับเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นบทบาทที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็เราเคยเล่นตัวละครที่มาแบบ4 ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้ได้มีโอกาสกลับมาเล่นใหม่อีกแล้วก็กลับมาแสดงแบบท่านใหม่อีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับ นักแสดงคนใหม่
เราเป็นท่านเก่าแล้วเนาะ
อันนี้ท่านเก่า ท่านเก่าท่านใหม่ก็จะ
พวกเราก็ท่านเก่าเหมือนกันนั่นแหละ
พี่ดีนล่ะคะพี่ดีน
ครับก็เป็นเกียรติครับวันนี้ก็อย่างที่พี่บอกน้องบุญบอกไอ้น้องบุญนะน้องบุญเปรมพี่บุญพี่เปรมบอกว่าแบบใจหายเหมือนกันว่าเดินทางมาถึงแบบปลายแล้ว แล้วก็แบบอยากจะสร้างความทรงจำไปด้วยกันก็รู้สึกดีใจครับวันนี้
พี่พุทธกับน้องมะนาวค่ะไม่ได้ สักหน่อยสักหน่อย
ค่ะก็นั่นแหละรอมา3 ปีถึงเวลาถึง3 เดือนผ่านไปเร็วมาก ก็ใจหายเหมือนกันนะแล้วแบบ ดีใจที่อันนี้ได้มาเจอคนใหม่ๆทั้งนั้นที่เป็นคนเก่าแต่รู้จักกันอยู่แล้วหน้าค่าตา ได้มาพอเป็นรูปโปรเจกต์อ่ะมันเหมือนกันไปอีกแบบเนาะแล้วก็ด้วยความตัวละครด้วยใดๆก็แบบ นั่นแหละค่ะจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีวันนี้จะเป็นแบบวันความทรงจำ
ก็ สำหรับผมรู้สึกว่า ทุกคนไม่ใช่เพื่อนนักแสดงมันเหมือนเป็นเพื่อนจริงๆเป็นเพื่อนจริงๆ
ตามมาช้านะเพื่อนจริงๆเนี่ย
เราก็รู้สึกใจหายที่แบบเฮ้ย มันไวมากทุกอย่าง ก็นั่นแหละครับพวกเราก็จะมา ดู EP สุดท้ายด้วยกันแล้วก็จะเก็บความทรงจำนี้นะครับ ให้ดี
ลุ้นมากลุ้นมากเป็นจังหวะเยอะมาก ตากับอาร์ต
ครับก็ ดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้นะครับก็ เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาร่วมมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เลยก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับได้ทำงานร่วมกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก็ดีใจมากครับเป็นความทรงจำที่ดีที่ไม่ลืมแน่นอนครับผม
ไม่ย้ำดีกว่า
เน้นแบบคิดมากเลยว่า
อาร์ต
ครับผมอาร์ตก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมเล่นโปรเจกต์นี้ก็คือ เราถือว่าเป็นตัวสีสันให้กับเรื่องนี้แบบเลยละกันอาจจะแบบว่า มีซีนแบบว่าเครียดหน่อยแล้วตัดมาไอ้ ABC ยังทำให้มันสนุกนิดนึงก็ยังดีแล้วก็ดีใจครับผมที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ก็ขอบคุณมากครับเราทั้งแดง
มาจนถึงตอนนี้แล้วแบบว่าเอ๊ะเราจะมีส่งสายตาไปถามผู้กำกับไหมว่าจะมี special EP ใดๆ
อ๋อมีไปแล้วค่ะ สเปรย์เชือกป่านมีไปก่อนที่จะมีเชือกป่านเป็น
เราสามารถสเปรย์ได้หลายสเปรย์
เราไม่เหลืออะไรให้สเปรย์แล้วครับหมดแล้วฮะอันนี้ก็คือเอามาสุดๆแล้ว มันก็คงต้องถึงเวลาแบบคืนตัวละครสู่นิยายเขาได้แล้วนะครับผมก็ move on รอหาอะไรเรื่องใหม่ๆได้ move on
แต่ว่ายังมีแฟนมงแฟนมี
ใช่ครับผมก็จะมีแฟนมีตเชือกป่านจัดวันที่ 5 มีนาคมครับผมก็เดี๋ยวรอประกาศรายละเอียดอีกทีนึงทางวาบิซาบิครับผมใช่ครับ ประกาศแล้วด้วยซ้ำนะ
อย่างแอดมิน spoil ว่าถ้าบัตรหมดภายใน1 ชั่วโมงก็จะมีของดี
ใช่ก็คือพี่นิวจะขึ้นไป ด้วยนั่นเอง
ให้พี่นิวโชว์ด้วยเลย1 ชั่วโมง
ก่อนจะไปถึงวันนั้นดีกว่าวันนี้ดีกว่าวันนี้นอกจากว่าจะได้มาโชว์ EP สุดท้าย ร่วมกันแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีความพิเศษอะไรยังไงอีกไหมคะเดี๋ยวใครรอ
ก็จะมีที่จริงก็มีโชว์ร้องเพลงทั่วไปนะครับผมใช่แต่ก็จะมีบางเพลงที่เป็นเพลงที่มีขึ้นมาใหม่ ยังไม่เคยฟังที่ไหนแน่นอนใช่ครับผมแล้วก็จะมีอีกหลายหลายคนที่ได้ร้องเพลง ที่แบบหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นคู่นี้ร้องเพลงเลยใช่ผมก็จะได้เห็น ใช่ครับ
มีใครอยากจะ spoil ไหม
ไม่ดีกว่า รอดูดีกว่าไม่ดีกว่า
เหมือนเปรมอยากจะพูดอะไร
ผมจะอยู่เงียบ
จะ spoil อะไรดู ทุกรอบเลยโดนด่านี่
ไม่ค่อยดีแล้ว spoil
อยู่เฉยๆดีกว่า
ไหนไหนไหนๆก็เดินทางมา 11 EP แล้วเนาะอยากถามนิดนึงแบบความประทับใจ ใน EP ว่ามีซีนไหนที่ประทับใจเรามากๆอะไรเงี้ยขอถึงเปรม
ที่จริงมีหลักๆมี2 EP คือ EP น่าเป็นไม่ 5 ก็6นะครับผมที่ริมสระน้ำแล้วก็ EP 11 ที่เป็นซีนที่แพรการเนาะที่แบบพูดสารภาพอะไรกันเนี่ยเราชอบ2ซีนนี้มันรู้สึกว่ามันเป็น ท้องร้องได้ยินไหมนะ เป็นซีนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะท้าทายในความสามารถเราดีก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมใช่
ผมก็ซีน EP 6ครับซีนเดียวแล้วกัน ที่ชอบที่สุด ก็มันเป็นซีนที่อยู่ใน pilot มาก่อนด้วยเราเคยเล่นซีนนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วคราวนี้พอมาถ่ายตัวซีรีส์ไอตัวเต็มนะครับตัวบทที่เป็นบทตัวเต็มเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายมากแล้วมันแบบว่าพาเราไปอีกจุดหนึ่งเรื่องการแสดงใช่ก็รู้สึกว่า ซีนนี้เป็นซีนที่แบบชอบที่สุด
แล้วสำหรับดีมไทม์เนาะเรื่องนี้ก็คือคนอื่นเขาก็ดราม่ากันเต็ม
เหมือนสลับกันด้ายแดงนี่หวานเจี๊ยบนี่ขมปี
ยังไงบ้างเรามาแบบว่าหวานตัดขาแบบนี้คือยังไงก่อน ประมาณที่ซีนประทับใจ
ซีนประทับใจก็ผมขอเลือกซีนจบ
อุ้ยเรื่องเหมือนกันเลย
ซี
น EP 12นั่นแหละ
จบน่ารักมาก
มันจะมีซีนที่แบบคุย dialogue กันแบบริมชายหาดอะไรเงี้ยอยากให้เราติดตาม
นิดนึงนะ นั่นนะ
อะไรนะ
มันหวานนิดนึง
ครับ
ชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ใจตรงกัน
ใช่
อ่ะมีใครแบบว่าอยากจะพูดถึงซีนที่ประทับใจ
เอาหน่อย
เอาไป
วันนี้ขอเลือกเป็นซีน EP จบแล้วกันครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง
แต่ประทับ
แต่ว่า
เรียกว่าอยากดู
อยากดู
อยากเห็นเหมือนกัน
มันอินนะเนาะ
ครับ
มันอยากเห็นไงว่ายังไง
มันอยากใช่ เพราะว่าคือเราเวลาเราถ่ายเราก็
เรากลัว
เรารู้อยู่แล้วว่าเราถ่ายอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ย เราก็ยังไม่ได้เห็นเพราะพี่นิวไม่ให้ดูไง
ใช่
เราก็เลยลุ้น
กลัว spoil
กลัว spoil ใช่
ริวริวตกไหมน่าตกเฟรมไหมเข้ามาอีกเข้ามาอีก
อุ๊ยแสดงว่าวันนี้ EP สุดท้ายนี่คือแบบ พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ครับผมใช่เพราะพวกเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันหลาย EP แล้วไม่ได้ดูมาหลาย EP แล้วดูสดพร้อมกันนั่นแหละฮะใช่
มีแล้วฝั่งนี้นะคะมีชอบ EP ไหนเป็นพิเศษไหนเป็นพิเศษไม่ต้องเป็น EP ก็ได้สิ เดี๋ยวถ้าใครบอกว่า EP 12 จะให้ spoil แล้วนะ
11ก็ได้ค่ะ
11ดีชอบ
ที่เหมือนแบบเห็นคอมเมนต์อ่ะคนบอกว่าเหมือนอินร้องไห้ตามเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอินกับมะนาวเราก็เลยแบบอุ๊ย ตอนที่ถ่ายอ่ะก็ไม่คิดว่าแบบมันจะเศร้าไหมนะอะไรเงี้ยแต่นะตอนนั้นเราก็ เหมือนตอนถ่ายอ่ะรู้สึกว่ามันคล้ายกับตัวเราจังเลยตัวแซมมี่เองอะนะคะหมายถึงว่า มันได้เห็นอีกมุมหนึ่งละกันค่ะ
ที่ไม่เคยเห็น
ที่ไม่เคยเห็นใช่
เหมือนกันครับ
เป็นช่วงนานอยู่แล้ว
ซีนนี้ก็ชอบที่แบบเรา ให้กำลังใจเขาแล้วก็แบบบอกรักเขาด้วย
บอกรักกันตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่มันน่ารักดี
ที่ขึ้นมา 13 คนนี่คืออะไรจะมาแซวกัน
ใช่แซวล้วน
ฝากดีกว่าค่ะฝากเลยสำหรับคนที่ได้ดู EP นี้กับพวกเราเนอะและ
อะไรนะครับ
มีกิจกรรมด้วย
อ๋อฝากวันนี้ใช่ไหมครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามีดูในโรงพร้อมกันก่อนเนาะใช่ครับผมก็จริงๆดูในโรงเป็น ดูก่อนเนาะใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ on พร้อมกับตอน on เวลาปกติก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ การดูวันนี้แล้วก็กับการปั่นเทรนในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าวันนี้มันเป็น EP จบเนาะอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะถูกสรุปมาใน EP นี้ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมกับเชือกป่าน EP สุดท้ายครับ
ครับผม
มีอัดฉีดอะไรมั้ยถ้าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งอัดฉีดเลยไหม จะได้มีแรงปั่น
ไม่มีอะไรเลย
เออเอาขอแค่มันอยู่ดูด้วยกัน
ใช่ครับผมก็มาดูสดพร้อมกันเนาะ
โอเคโอเคเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ